เอาฟ้อนมาเลยได้ครับเจ้านายฟ้อนมาเลยได้ครับ โอ้ยซอซออ้องกับฟ้อนเดี๋ยวไปนี้เด้อโอ้ซอซอเขานะส่งพบปั่นเกาหลีฟ้อนปั่นไทยบ้านเฮาเว้ย <laughs> หมู่ที่สามครับหมู่ที่สามน้องผาอีกสามพันบาทครับผม
เพียงผู้คนเล่าลือตำบลของเรานั่นคือถิ่นธำรงแดนอริยสงฆ์เชื่อมโยงแปดวัดไม่น้อยเดิมบ้านน้องหอยเป็นตำบลเก่าพวกเราแตกร้าวกันไป
ครับผม <laughs> มาหาหมู่สี่หมู่สี่บ้านกกเกียง โอ้ท่านซอซอมาหาหมู่สี่บ้านกกเกียงแล้ว ผู้ใหญ่บ้านกกเกียงครับรับมอบจากท่านสสครับผม
ผู้ใหญ่บ้านอยู่ได้ละ
ผู้ใหญ่บ้านกกเกียงครับเชิญผู้ใหญ่บ้านกกเกียง
แม่ผู้ใหญ่บ้านมาเอาเงิน ที่นัดกันไว้ในวัน ลอยร่องน้ำผุดขึ้นมาด้วยพลังศรัทธาชนะกู้ภัยได้มีโครงการมาใหม่ ได้มีโครงการมาใหม่
ท่านสสฟ้อนกับหมู่ห้าผาบิ้งนะครับผมฟ้อนกับหมู่ห้าผาบิ้งหน่อย หมู่ห้าผาบิ้งครับหมู่ห้าผาบิ้ง เอาฟ้อนก่อนฟ้อนจะหน่อยก่อนฟ้อนจะหน่อยก่อน เออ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 โอ้ยเอาสุดนางลำไหมซ้อๆใส่น้ำเนี่ย เชิญผู้ใหญ่บ้านหมู่ห้าผาบิ้งรับมอบเงินสนับสนุนจากท่านสส แม่ผู้ใหญ่ครับแม่ผู้ใหญ่เชิญแม่ผู้ใหญ่ครับผม แม่ผู้ใหญ่หมวดเดฟอน ท่านสสฟอนมหาหมู่หกแก่งสีภูมิครับแต่นี่ยังอยู่กับหมู่ห้าผาบิ้งอยู่สงสัยสนใจผู้สาวผาบิ้ง <laughs> บุย เออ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 ว่าโจเพชรเปลี่ยนมาอ้าวซอจอฟอนนำซอซอนะแม่เว้ย ท่านนายกปันเลกับฟอนนำกันซอซอไผ่ซอซอดูครับผมสอสอปื้มไม่ฟ้อนหน่อยนะครับผม พูดนะพูดนะ ลำดับสุดท้าย หมู่หกบ้านแก่งสีภูมิครับหมู่หกโอแก่งสาคร <laughs> แก่งสาครหมู่หกครับแก่งสาคร นั่นเพลงจบพอดีพอดีเนาะโอ้ปานัดกันไว้ว่าเฮ้ยหมู่สุดท้ายก็เพลงจบพอดี เบาจัง รับเงินสนับสนุน สามพัน บาทครับผม